สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ซัดเต็มข้อทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นี่ครับผมก็มีบทวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลมาฝากถึงสองคู่เลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มวิเคราะห์นี่ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ เพราะช่องนี้เนี่ยเป็นช่องใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ ช่องเก่าเนี่ยผมได้มีการถูกโดนละเมิดเรื่องการพนันไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนทัศนะหรือว่าแนวทางการพูดดูบ้าง เพื่อจะแบบว่าไม่โดนแบนอีกนะครับผม และถ้าใครนะครับที่อยากได้ทัศนะหรือว่าแนวทางมากกว่าทางหน้าช่อง TikTok เนี่ยนะครับ ก็ทางเข้าก็อยู่ทางหน้าช่องเลยนะครับ หรือว่าตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาเลยครับ แล้วนี้นะครับหนึ่งคู่น่าสนใจคู่แรกเนี่ยก็ ขอหยิบยกมาในไทยลีกก่อนละกันนะครับ ในคู่ระหว่างวันนี้ครับราชบุรีมิตรผลนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับกับของด้านพีทีประจวบ นะครับ ย้อนกลับไป Head to Head เนี่ยคู่นี้นะครับ วันนั้นเนี่ยประจวบเล่นในบ้านแล้วราชบุรีเนี่ยบุกมาชนะห้าประตูต่อหนึ่งนี่ครับผม ส่วนเกมล่าสุดของราชบุรีเนี่ยไปเสมอด้านนครราชสีมามานะครับ ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับสุโขทัยมาอีกนะครับ ส่วนฟอร์มของประจวบเนี่ยช่วงหลังผมมองว่าฟอร์มเขาดูดีขึ้นเยอะนะครับ เกมล่าสุดเล่นในบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะนะครับ เปิดบ้านถล่มเละเลยห้าประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนขอนแก่นก็ชนะขอนแก่นมาได้ศูนย์ต่อสาม นะครับ และก่อนเกมวันนี้นะครับเขายกให้ทางด้านราชบุรีเนี่ย เหนือกว่าทางด้านประจวบอยู่เล็กน้อยนะครับ เงื่อนไขคือต้องมีหนึ่งประตูนะครับผม แต่วันนี้ครับอยากให้มองด้านทีมเยือนอย่างประจวบ นะครับ ซัดเต็มข้อครับ คิดว่า เก้าสิบ นาทีในวันนี้นี่ครับ ประจวบจะบุกไป ไม่แพ้ให้กับทางด้านราชบุรีนะครับผม คู่ที่สองนี่ครับเราบินไปสเปนกันบ้างดีกว่านี่ครับผมวันนี้ครับอยากให้มองในคู่ระหว่างเรอัลมาดริดครับจะเปิดซานติโกเบอร์นาบิวต้อนรับกลับมาอยู่ของด้านเซลตาบิโก้เนี่ยผมคู่นี้เนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยทำผลงานให้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเอาชนะมาได้ในเกมเยือนสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแต่ฟอร์มนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยยังไงผมก็ยกให้มาดริดดูดีกว่านะครับมาดริดเนี่ยเกมล่าสุดอย่างที่ทุกคนทราบนะครับไปเยือนเชลซีในแชมเปี้ยนลีกก็สามารถเอาชนะเชลซีมาได้นะครับสองต่อศูนย์แล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับส่วนเซลตาบิโก้เนี่ยเกมล่าสุดเขาอาจจะไปสะดุดแพ้กับทางด้านมายอร์ก้ามาในบ้านนะครับแล้วก่อนเกมนี้เนี่ยเขาเปิดมาให้ทางเรอัลมาดริดเนี่ยเหนือกว่าทางด้านเซลตาบิโก้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับแต่ผมดูแล้วครับวันนี้ ราชาชุดขาวครับถึงแม้ว่าก่อนก่อนหน้านี้จะไปเตะในบอลถ้วยมานี่ครับแต่ว่าศักยภาพของทีมแล้วความร้อนแรงของนักเตะเนี่ยยังไงวันนี้ครับเล่นในบ้านเอาใจแฟนบอลอยู่แล้วนี่ครับการันตีหนึ่งประตูครับลุ้นเม็ดที่สองเอานี่ครับผมซัดเต็มข้อครับคู่ที่สองอยากให้มองเนี่ยเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดละกันนะครับ